ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ระวังถูกหวยหนักสี่ราศีนี้ เปิดบัญชีรับทรัพย์ จะลืมตาอ้าปาก ปลดหนี้สินได้ อันดับหนึ่ง ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาฟ้าเปิด ภายในปีนี้ การงานค่อนข้างจะโดดเด่นมาก คนที่ทำงานรับราชการ หรือทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนเจ้าของกิจการ หรือคนที่ทำธุรกิจจะมีข่าวดีเลยก็ว่าได้ ธุรกิจของคุณจะได้รับการขยับขยายกิจการให้ใหญ่โต มีเงินหมุนเวียนดี เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี รอรับโอกาสดีๆไว้ได้เลย ภายในเดือนนี้จะมีโอกาสได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วรุ้นรางวัลใหญ่ ความรวยจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าสำหรับชาวราศีพิจิก อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ในเรื่องของการเงินถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสได้โชคลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ ได้ของขวัญ หรือได้รับรางวัลจากการชิงโชค เรียกง่ายๆ เหมือนเงินหล่นจากฟ้า อยู่ดีๆก็ได้เงิน นอกจากเงินแล้ว คุณยังมีโอกาสที่จะมีรายรับหลากหลายช่องทาง รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้เงินทองมากล้น เงินในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านเลยก็ว่าได้ ความรวยจะปรากฏเด่นชัดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ อันดับสาม ราศีกัน ราศีกันในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงาน ได้ย้ายถิ่นฐาน หรือว่าย้ายงานแบบกระทันหัน หรือใครที่ว่างงาน มีโอกาสได้งานใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าการงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะได้รับโอกาสสมดังใจ ในช่วงนี้ขอให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง จะเป็นการดี การทำมาหากิน จะมีเงินรายได้พิเศษเข้ามา เรียกได้ว่าโอกาสรับรอยมาถึงคุณแล้ว การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีรุ้นรางวัลใหญ่ หรือจะอาจถูกสามตัวตรงๆ เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณ สุดท้ายนี้ ชาวราศีเมษ ราศีเมษ การงานของคุณนั้นเหมือนพายุงานถาโถมเข้าใส่ ชีวิตของคุณหากเจอเรื่องวุ่นวายใจ จะสามารถหมดไป เพราะงานจะเบาบางลง ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานดี ทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้โดยง่าย แถมการเงินช่วงนี้ มีเกณฑ์งานดี เงินดี มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย บอกเลยว่าโอกาสทองอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ขอให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ มีแววจะถูกสลากรางวัลใหญ่ หรือรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นคุณ ขอให้คุณนั้นหมั่นทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อส่งเสริมดวงชะตาให้มั่งคั่งร่ำรวยอีกด้วยไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ